พี่น้องตัวใหญ่แห้งเนี่ย หนาตึกเลย อู้ ก็จะกินยังไงล่ะเอา กัดเอาเด้อ อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสุคนนะครับสวัสดีปีใหม่พร้อมพี่น้องมีสาวอยู่โซมากินข้าวนำ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
กะได้เมนูแซ่บๆวันนี้พี่น้องห่างหายไปโดนเนาะสาวอยู่โซพี่น้องมาแล้วพี่น้องปีใหม่
ค่ะ
เอ้ยปลาหมึก ปลาหมึกกระดองพี่น้องโตบักใหญ่แล้วกันหนาหนาพี่น้องหนาตึกเลยเด้อพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยเอาเอาเอา กับขนมจีนเส้นงามๆเลยนี่ แคบหมูพี่น้องแคบหมู
<chuckles> แนวแก้เผ็ดจ้ะ
แนวแก่เผ็ดกับแนวแก่เขิน <laughs> เอา แซ่บๆเลยพี่น้องอู้ไหลไปแล้วพี่น้อง ตำใส่เม็ดสตอนะครับเด้อ
จ้ะ
ชิมกันเด้อ
หาวุธ
อืมแซ่บของแท้เลยเอา จวดเลยบัดนี้ เม็ดสตอ
นัวอยู่เนาะจ้ะ
หืม
นัวอยู่เนาะ
อืม มันนี่ยายหลอนส่งตัวแทนมาพี่น้อง <laughs> อืม สีกดีกว่าเนาะ
มีแต่ตัวใหญ่นั่นใหญ่ๆหนาๆเลยจ้ะ
นี่พี่น้อง มันใหญ่มันหนา อืมกินยังไงก่อนเนี่ย
ข้างหน้านี่ก่อนเนาะ
อืม
บ่ดีใส่ตากันมา
หนาตึกเลย ตำเม็ด มึกกระดอง
ก็บ่ใหญ่นะจ้ะแต่หนวดก็ใหญ่แพง
ฝีมือสาวจะสูงพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้องกัน กิน อืม นวดมึกว่ะ
<chuckles> กัดเข้าบ่ล่ะพี่น้อง
มุมเลย แดดซ่องมันเนี่ย
อืม
นุ่มดีเนาะ
จ้ะ เนื้อมันหนาเนาะ
ไม่ได้มาโดนแล้วพี่น้อง สาวยโส ห่างหายไปหลายมื้อเนาะ ปีใหม่พอดี <laughs>
พอดีปีใหม่ว่ามาสวัสดีปีใหม่พี่น้องเนี่ยล่ะจ้ะ
อืม แดดซอง
อืมแคมปรุงเลย
แดดซอง พี่น้องตัวใหญ่แห้งเนี่ย หนาตึกเลย โอ้ ก็จะกินยังไงล่ะเอา กัดเอาเด้อ อืม อืม รสจัดขนาด บรรยากาศ ปีใหม่ บ่หนาวพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิหนาว ร้อนซ้ำมันเนี่ย
เป็นจังใดกันน้อล่ะพี่น้องปีใหม่ม่วนกันบ่น้อ
เดินทางกลับบ้านแล้ว กลับกรุงเทพกรุงไทย รถติดสนั่น <coughs> รถติดสนั่นหวั่นไหวน่ะ
พากันเดินทางกลับ คือว่าช่วงเทศกาลไผก็อยากกลับเนาะมัน จักสิกินทางใด
อืม เหมือนมากเลย เนาะ เหมือนมาไว้ครับ คำเลยพี่น้อง อืม เบิดไปสองตัว ถ้าหนังเบิดจะตัวเลย
ค่ะ เบิดตัวหนึ่งก็อีกหัวหนึ่ง
ปลาหมึกตัวใหญ่แฮง มัน ตัวละสามตัวพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่แฮงเด้อ โอ้ยหนวด เผ็ดขนาดโอ้พี่ พริกอยู่นี่ตัวนี้ <laughs> อืม อืม อากาศมันร้อนพี่น้องลมก็บ่มีเนี่ย
หนาวน่าสิเบิดละมั้ง
บ่จะแล้วก็ปีใหม่
อืม
อืมเอาเด้อ ตัวสามตัว โอ้ ตามตัวก็อิ่มเลยพี่น้อง มันตัวใหญ่แฮง
หกตัวนี่โลนี่หน่อยเลยพี่น้อง
หกตัวโลกว่าๆนะ
กระเด็นพร้อม
หนวดมันเลย อืม มันหนาครับ หนวดมันหนาแฮง โอ้ ตามตัวอิ่มหน่อย
จังไหนตัวนี้
เอาโลดเด้ออิ่มเผ็ดแห้ง ตอนนี้ <laughs> เผ็ดพี่น้อง
สีก่อนมัน
ตาไหลเลย เผ็ด อืม
จีกก็บ่ขาดหนักหนา
ของแท้เนี่ย กรุบๆเลยป่ะ บ่ได้กินโดนเลยพี่น้องแซ่บ มันตัวใหญ่แฮง อืม สายเขาเว้ย นัวเผ็ด เผ็ดของแท้นี่พี่น้องเอ้ย เบิดแล้วบ่โอ้ ใส่จนเบิดเลยตัวนี้
เบิดเลยซ้ำ
จวดจ้าดขนาดพี่น้อง เป็นเมนูที่ สุดยอดอีหลีเผ็ด ตำได้เผ็ดอีหลีคันยายร้อนมากนี่คือกินบ่ได้ดอกเนาะ
อืม เสียดายสตอซดน้ำกัน
ใส่จะต่อพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แต่เราไม่ได้มากินน้ำมันเผ็ดพี่น้องพอดีส่งตัวแทนมาสาวยโสมากินมากินข้าวน้ำนะครับ ตำเผ็ดเผ็ดพี่น้องทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะพี่น้องสาวยโสมาแล้วล่ะนะครับพี่น้องถามหาหลายคนนะครับก็ได้เมนูเผ็ดนะมื้อนี้แซ่บอีหลีทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ค่ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดอ่ะ
อืม ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก
ค่ะ
ซับสไครบ์ ทุกไลค์ทุกแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แนบเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะผู้ใดเดินทางกลับต่างจังหวัดก็ให้เดินทาง
ค่ะ
ไปรอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อให้ร่ำรวยกันทุกคนปีใหม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนบ่มีหยังหลายเนาะเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ